สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้เรา มาดูหน้างานสาวนุ่นค่ะ
ไปทำไม จากมาตั้งหลายปีแล้วจะไปทำไม
ก็บ้านข่อย
นี่เหรอ
ดู
โอ้โอ้
อันตรายมาก
เออ
โอ้ไงอันตรายด้วยเหรอ
โอ้ เอาเลย เอาอีก
อีกอีก
อีกอีก ไปเลย ไปเลย เจ๊โบ เจ๊โบถูกใจเลย เอาละสาวนุ่นโดนแกล้งแล้วค่ะตอนนี้
ไปเลยไปเลย
โอ้ สุดยอด
เออทำแบบนี้ไม่เป็นอย่างเขาหรอก
เมื่อก่อนทำไม่เป็นหมอเท่าแก่
ใช่
แล้วก็ผิดแล้วก็ผิด
เออ
ทำเป็นแล้ว
เออ
สึกมัน เดี๋ยวมาอีกแล้วมาอีกแล้วแล้วโบก
เจ้านายก็ร้อนอีกที่นั่นทางนั้น
ตกแน่จังเลยตกแบบ
เจ๊โบบอก
โบกขั้นนั้นบานคุณไม่หลายนั่น บางคุณง่ายๆนั่นโบกมันตกหน้ามึงดู อย่าว่าจะรถหกล้อเสียวรถไถยังเสียวอ่ะ อันนั้นอะไรนะ
มาดูลีลา เจ้าม้าขาว จะได้ฮากันเหมือนสาวนุ่นไหม
เออรถไถรถไถ
โอ้ห้อยตะลุ่มเลย
เจ้าหอนเนาะ
เศร้าแล้วป่ะนี่
วันนี้เอา200เที่ยว
บ่ถึงเรื่องไปนี่ไหนๆก็บ่ถึง
เอาละ เจ้าม้าขาวถอยอะ
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
โบกไปไว้ก็นั่นนะเจ้าเอาอีก นะ ฝั่งนี้หน้าลงค่ะ ของสาวนุ่นตูดไอ้ล้อหลังลงอันนี้หน้าลงแล้ว
แล้วดูแบบนี้เดียว เออ นิดเดียว
ไปไป
เขาขาว
ร้อนได้ไง
เออ
อันนี้ทำเป็นที่แหละ
<laughs>
อยาก
เคาะทุกวัน
เคาะอย่างนี้นะ
เคาะทุกวันเลยมันไม่เคาะจากนี่ถึงนู่น
<laughs>
รอด
มันไม่อยากแซะดิน รถไอ้นุ่นไหนไม่เห็นบ่มันไม่ทำดินมันโอบ พอเวลาเราดำปุ๊บดินมันโอบปุ๊บมันหนักกระบะเราทำแบบนี้ดินมันไม่ติด
ไม่หลอดไฟอะไม่ขาด ทำแบบนี้หลอดไฟขาดหมด
มันอยากได้ไหม
อ๋อเออไม่จอด
คือมันเป็นยังไง
ถอยเลยถอยเลยถอยอีก
โอ้ยแล้วบอกกล้าถอยดอก
ตัวนี้เลยตัวการ
<laughs>
วันนั้นก็ตกสระกับตัวนี้เลย เอาไม่โกงมาตัวนี้
เห็นไอ้นนท์ลงคลิปอยู่
อือฮะ ออกเบิดดินบ่ได้กอดอกกระบะ <laughs> โลนเบิด
ไม่ได้เป็นขั้นเดียวได้เป็นเบิร์ทีมงาน
เตเป็นนักการเบิดสนะ โว้อีหยังอาระแหกออกมานั่น
ไอแผ่นข้างล่างมันอ่ะ
อ๋อ เอาละเออ <laughs> ต้องมีคันใดคันหนึ่งไม่รอด <laughs> ล่องของล่องของ โอ้ ร่วงไปแล้วร่วง โอ้ยบ่ขึ้น ต้องใช้รถไถ ดีด ไม่รู้ไม่ดูชื่อช่องเขาบอกเจ๊โบสายลุย <laughs> ไปแล้วอือฮึฮึสรูละ นางละเปิงเปิง เจ๊โบบอยนุ่นถอยมานี่ <laughs> มองขี้ต้มนี่นี่เละตุ้มเป๊ะนี่ เจ๊โบโบนมานี่นี่นี่ <laughs>
ไม่นายหน้าเขาควักไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวบอกสั่งนายหนาจัดช็อตเด็ดให้
เราสั่งนายหน้าใหม่
ต้องเฮาต้องมีสินบนให้นายหนาก่อน <laughs> เอาคลิปแล้วขวดขาวหนึ่ง คอยจ้างเจ้า เราขาวขวดใหญ่หนึ่งยู่ไปอีก ถอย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 แล้วขาวขวดหนึ่งเด้อหนึ่งคลิป <laughs> หนึ่งผลงาน <laughs>
ติดสินบน
เดี๋ยวเราต้องคุยกันกับนายหนาก่อน คอยจะให้สินบนเจ้าเขาเหล่าขาวขวดหนึ่ง
ลุงน้อย
คอยสิให้เหล้าคอยใส่เหล้าขาวเจ้าขวดหนึ่งถอยไปสุดพูดเลย <laughs>
นายน่ะบอกว่าเดี๋ยวงานไม่เสร็จ
เธอบาป <laughs> ไอ้นี่เราก็แกล้งขำกันเล่นนะคะ เดี๋ยว FC มาดราม่าอีกว่าอีห่านี่ยายแต่เขาติดบ่สิว่าอีกละงานเข่าคอยอีกคอยเว้าเล่นเด้อพี่น้องคอยเว้าให้เจ้าเดี๋ยวหัวซื่อๆอย่ามาซ่าคอยเด้อ เดี๋ยวคอยลงคลิปไปมาด่าคอยในคลิปอีกหูรับตับใหม่อีกละคอย เราเอาฮานะคะ สาระไม่ต้องฮาอย่างเดียวค่ะ ช่องนี้ไม่มีสาระค่ะ เอา เดี๋ยวมารอดูเหล้าขาวขวดหนึ่งกับเจ้าม้าขาวจะจบไหมงานนี้
เราบอกว่าเรามากินเหล้าขาว
เอาเหล้าเจ้ากินหยังพอไง
พอย้ายมาสั่นโอ้ย แม่กินว่าได้กินว่าได้เลยมาสั่น
หูโอ้ยเจียนหอ ให้แต่หัวขี่ลายให้แต่ผ้าข่อยหัวหู เอลซี่กับเบิ้งว่าเบิ้งหยังดอกเบิ้งแต่หัวเลาะนี่แหละ หัวแสบหัวนัวบ่ต้องจำเขาบ่ต้องจำหยัง หัวอย่างเดียว มาดูพี่นนท์รถดำซิ่งจะจัดช็อตเด็ดให้เราหรือเปล่า แต่เราลุ้นให้ติดอย่างเดียวค่ะ เราไม่ได้ลุ้นให้ไม่ติดนะ เจ๊โบโบกแล้วค่ะ เจ๊โบรอโบกแล้วค่ะ เจ๊โบบอกขอสักช็อตสิเจ๊โบไปโบกเองเลย เจ๊โบสายลุยจริงๆค่ะเสื้อแขนยาวไม่ใส่ค่ะยืนตากแดดวุ้นไม่ได้นะวุ้นร้อน อ้าวมาลุ้นกันค่ะ เจ้าม้าขาวจะจัดช็อตเด็ดให้เราได้ชมกันหรือเปล่า โห ยังไม่ได้ไปไหนเลย จักแม่นยัง บ่ได้ห้างย้อนหยังดอกโลดนี่มันห้างอะตึงตึงตึงนี่ล่ะ <laughs> ไปวิ่งแถวบ้านไม่ได้นะคะเสียงดังอย่างนี้นี่
ไปบ่มือ
หมูได้สิส่งตัวแทนไป
พี่ตินกลับแล้ว
ให้พ่อกับแม่ไป
พี่ตินกลับแล้วบ่
กลับแล้วเดี๋ยวมา
กลับทางเก่าด้วยจ้ะ
ฮะ
กลับทางเดิม
ไปตัวเนี้ย
มันมีทางลัดอยู่บ่
จ้ะ
เลี้ยวซ้ายใช่ไหม
ก็กลับทางเดิมที่เรามาน่ะ
ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะแล้วนิดนึง โอเคค่ะไว้มาตามต่อกันคลิปหน้าค่ะคลิปนี้ก็ฮาฮามันๆสาระไม่ต้องฮาอย่างเดียวบ๊ายบายค่ะ